แจกสูตรชานมไต้หวัน วันนี้นะคะเราทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราใช้ชาไต้หวัน สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็ให้เราพักชาไว้นะคะ สามถึงสี่ นาที เมื่อครบเวลานะคะ ให้เราเทชากลับไปกลับมาแบบนี้ สามถึงสี่ รอบนะคะ เราก็จะได้น้ำชาเข้มข้น เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึง เก้าสิบ มิลลิลิตร ทุกคนสามารถที่จะเติมน้ำได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ให้เราใส่ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำชาที่เราสกัดไว้ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นคนให้เรียบร้อย แล้วเติมนมข้นลงไป สี่สิบ มิลลิลิตร คนให้เรียบร้อยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเชื่อมอีก ห้า มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมสด สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นคนให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเทลงในไข่มุกที่เราเตรียมไว้ และให้เราใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ และไม่ต้องเติมส่วนผสมใดๆลงไปอีกนะคะ เติมแค่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชานมไต้หวันทำง่ายไหมคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดหัวใจ กดเซฟ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชมพู่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ